ใส่เครื่อง
สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ
รถเก๋งครับ อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรครับพี่
เดี๋ยวเรามาดู
พี่ครับ
รถ
อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรครับ
ก็เป็นรถงานสร้างเครื่องรถยนต์
รถงานสร้าง
งานสร้าง
ครับงานสร้างเครื่องรถยนต์
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้อยู่ที่บ้านน้ำซับหมู่เก้า
บ้านน้ำซับหมู่เก้า
อำเภอ อำเภอแก่งกระจาน
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีครับ
เอาต่อให้ให้ก่อน
พี่เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อพี่หน่อยติดตามพี่ได้ทางไหนเนี่ย
ได้ ก็ใน TikTok ได้ Facebook ได้
จานนะครับแต่วันนี้เราก็
อะไรพี่
นี่
TikTok
TikTok เอ่อพี่ศักดิ์นักสร้างคนเมืองเพชร
อ่าแล้วเฟซบุ๊กอ่ะ
Facebook ก็สมศักดิ์ค้ามะนาว
อ่านี่ติดตามแกได้นะ
ที่ ได้
เห็นไหมแล้วครับ เมืองเพชรก็มีของดีเห็นไหมครับ
อ่า
นี่ของดี
<laughs> มีของดี
ของดีจริงพี่
อ่า
ลำนี้ลำ
นี่แล้วเดี๋ยวจะเอามาโชว์งานกฐิน
ลำนี้ลำที่สอง
อัดลำที่สองเหรอ
ครับ
อัดลำแรกไปอยู่ไหนอะ
อันที่สอง
ลำแรกไปอยู่เชียงราย
พี่ เชียงราย
ครับ โอ้สุดยอดเลย
อันนี้
สุดยอดสุดยอด
อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ
เอา
อันนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องพัน
ถ้าขึ้นผมไปก่อนพี่
พันห้าร้อยซีซี
พันห้าร้อยซีซี
ร้อยซีซีเกียร์ออโต้ อันนี้อันนี้พี่คิดขึ้นมาเองเลยว่าดูแบบอะไรไหม
โอ้
ก็นั่งเคยนั่งก่อนจะสร้างลำแรกก็นั่งดูคลิปฝรั่งเป็นเครื่องเครื่อง วี หก วี แปด
โอ้วีแปด
อืม
นั่งดูดูมา
โอ้
นี่มันสี่สิบ ก็เลยอยากอยากทำบ้าง
อยากถามบ้าง
อันนี้อันนี้สร้างขึ้นเองหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้ และและอันนี้อันนี้เสร็จปุ๊บทำสีไหมพวกไอ้โครง
ก็เดี๋ยวอยู่งานตีถังบางโขน
อืม
ก็ชุดฝาข้องฝาครอบอะไรเดี๋ยวค่อยๆเติม
อันนี้ยังไม่สมบูรณ์
มันยังไม่สมบูรณ์เนาะ
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่พี่ใช้เอาเวลาสร้างเนี่ยนาน
จริงๆแล้วขึ้นได้แค่นี้รับเฟรมนู้นอีกตัวหนึ่ง ไม่ถึงเดือนไปขึ้น
น่าจะเดือนเศษ
ครับ
อันนี้อันนี้จะขึ้นอีกอีก
ใช่ครับ
โอ้
อีกคันเหรอครับ
เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง
อันนี้เป็น
เครื่องเป็นเครื่องรถ
จะเป็นหลังอ่อนนะที่ว่าจะทำเป็นหลังอ่อนใส่โชค
อ๋อ
พี่พี่ชื่ออะไรครับเดี๋ยว
อ๋อนี่
สมศักดิ์
สมศักดิ์
สมศักดิ์สมศักดิ์
เอาให้ก่อนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอบหลัง ผมจะรอบหลังเดี๋ยวผมจะถามเก็บไป
มีมี คนโทรเข้ามา วันหลายๆเจ้า
มี ก็มีเบอร์โทรติดต่ออะไรพี่
เออ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
ศูนย์เก้าห้าห้า
ศูนย์เก้าห้าห้า
ครับที่ศักดิ์
พี่สดพี่ศักดิ์
พี่ศักดิ์
ถ้าติดตามทางทางเฟซ
ก็ TikTok Facebook ก็สมศักดิ์ค้ามะนาว
ผมศักดิ์ข้ามะนาว
ดู เลี่ยมเลยอะ
ชื่อเดียวชื่อเดียวกันเลยนะพี่โอเคครับ
แล้วยางยางพวกเนี้ยสั่งมาจากไหน
อืม
ตัวนี้ตัวนี้แม็ก
แม็ก
แม็กนี่เอาแม็กรถยนต์ขอบสิบเจ็ด
อ๋อ
ไปจ้างลงกลึง ลบกันออกแล้วก็เจาะใส่สี่ลวด ดุมเป็นดุมสตรีทล้อหลังจริงๆแล้วตัวนี้คิดเอามาสร้างเป็นรถเล็กๆเป็นล้อหลัง
อ๋อ
ทีนี้ก็ไม่ได้สร้างรถเล็กสักที เลยจับมายัดใส่ เป็นล้อหน้า
ถ้า
อันนี้ก็ยังขับไม่ได้ใช่ไหม
ถ้า ถ้าถ้าถ้าขายนี่เท่าไหร่นี่ ถ้าทำมาขายขาย
ลำนี้ทุนสร้างถึงสองแสนครับ
อันนี้สองแสน
สองแสนไม่มีไม่มีสีนะ
อ๋อสองแสนไม่มีสี
ไม่มีสีงานดี
ไม่มีสี
ครับ
แบบนี้ก็สวยได้ไม่ต้องสีหรอก
เนี่ยงานตีถัง
อันนี้อันนี้ขอบเท่าไหร่
นี่ขอบสิบแปด ใช้แม็กรถยนต์สองลูก
สองลูกประกบเลยเหรอ
สวยมากครับ
สองลูกพา
ตรงนี้ก็เป็นหม้อน้ำ
อ๋อสองลูกประกบเหรอพี่
พาขยายด้าน
ก็เครื่องรถเก๋งแหละ
ขยายด้านให้มันได้สิบสาม
มีได
สามนิ้ว
สตาร์ทไดชาร์จ
ใส่ยาง
โอ้
ตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับ
อันนี้อันนี้ถ้ายาง
ยางใหม่
สุดยอดเลยครับ
เนี่ยหาซื้อที่ไหน
แต่ขายไปแล้วหนึ่งคันครับ
ตัวนี้ต้องสั่ง ยางต้องสั่ง
อันนี้ก็กำลังสร้าง
พยายามหามาหาแล้วถึงจะมาได้เป็นยางปีล่าสุดเลยสองพันยี่สิบสอง
พี่ตาได้ฟังเลยเนี่ยตาได้
ออกแบบ
อาจจะตา
ได้ไหมพี่
เดี๋ยวมาดู
ไม่
อันนี้มัน
เบาไฟ
ใช้น้ำมันเบนซินใช่ไหมด้วย
ใช่จริง
อู remap ได้เลยนี่
สตาร์
อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ยังยัง
เอาดูท่อครับ
ถ้าเคยจับเวลาไหมพี่ถ้าวิ่งอ่ะได้ประมาณ
ไอ้คันแรก ก็วิ่งร้อยกว่าแล้ว
เหรอ
วิ่งทำทุก
เฮ้ยมันมันหนักไหมเวลาเราขึ้นไปเงี้ย
หนักไหม
เครื่องใหญ่ๆเงี้ย
ถ้าคนไม่เคยมันก็หนักนะครับ
เหรอ
เวลาเราขึ้นคล่อมจะจงแต่มันก็หนักถ้าคนไม่
เออ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์มันเหลือเหลือเหลืออะไรครับตรงเนี้ย
ใส่ชุดเขาครับก็วิ่งได้แล้ว
อ๋อ
รอ
ก็ขับเราต้องมาแปลงเองใช่ไหม
วันนี้นี่แพงแล้วไงเดี๋ยวเราจะตัดต่อใส่ยอย
ใส่ยอย
เกียร์
เกียร์เป็นออโต้
เป็นออโต้
เหมือนรถยนต์เลย
นะ ระบบเกียร์ออโต้
ถอยหลังได้นะ
อันนี้อันนี้เดินหน้า
ถอยหลังได้ป่ะ
ถอยหลังได้ด้วย
อย่างเจ้าอ่ะ
อืม
โอ้ดีดี
นี่ก็ถอยหลังเหมือนรถยนต์
นี่ระดับอันนี้ อันนี้แปลงหมดเลย
ไอ้คันแรกผมไม่ใช้กี่คันนี่สร้างสร้างคันขึ้นมา
อ่า อ่า
ครับเดินหน้าถอยหลังได้
เออ
อันนี้
นี่อัน
คนไทยก็ไม่
ใช้ระบบ
อันนี้
เกียร์
แพ้
ก็เลยอยากจะเอา
รถเก๋ง
ชาติใดในโลก
ของรถยนต์มาใส่ทั้งหมด
โอ้โห
โอเคครับ
เราก็จะนำเสนอกันดัดแปลงแบบนี้
ไหนพี่ฟังเสียงหน่อย
ฟังเสียงไม่รู้จะติดตามหม้อแบตไม่พอ
อยากได้ยินเสียงว่ะ ได้ไหม
นั่งได้คนเดียว
น่าจะได้มีปัญหาอยู่ เหมือนสื่อมันติดง่ายหน่อยเครื่องยาง
โอ้เสียงเขาไหม
ไว้ไม่พอ
ไฟไม่พอ
ไปไม่พอหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีคลิปคลิปติดเครื่องเลยเอาไปตัดต่อ
อ๋อ
อ่า
นะมีคลิป
ได้ อ๋อตอนนี้แบตไม่พอ
และระบบ
ไม่แล้วพูดถึงว่าแต่จริงมันต้องใส่เนี่ยตัวนี้
ระบบบีกล่ะ
เนี่ยคือแบตของมันมาจากรถเก๋งเลย
รถเก่งเลยนะ
ระบบบีกใช้
ของรถเก่งคันนั้นเลย
เบรกก็นี่ฮะเดี๋ยวเบรกมือเบรกเบรกหน้าเบรกหลังก็จะอยู่ใช้เบรกมือหมด
อ๋อ สวยไหม เท่เนาะ
เท่มากอ่ะ
อ่า
ไอเดียพี่ได้สุดยอดเลย
ไหนพี่คอมไปดูได้ไหมอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดู
อะ
เมื่อวานเสิร์นมีโทรมาจากไต้หวันสองรอบแล้ว
ไป เลย
ไปจ้างทำล้อ
จ้างทำล้อ
<laughs>
จะได้งานล้อ
นี่คลาสสิกมากเลย
โอ้โห
เอ
แม่
อ
เอาไป
อ่ะที่เหยียบที่เหยียบก็ต้องมี
เดี๋ยวต้องทำครับแต่ยัง
อ่าทำขึ้นมาอีก อันนี้ยัง
ประมาณกี่โลเลยพี่
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ
พี่ว่าน่าจะสี่ร้อยขึ้นถึงห้าร้อย
สี่ร้อยโล
ในในลองลอง ขยับ มันยากไหมมันดูแล้วมัน
เบาฮะ
เบาไหม
เบาเหรอ
จุงจึงอะไรเบาเดี๋ยวจุง
อืมมันมันได้มันได้ส่วนดีนะมัน
จะได้ขึ้นไปก็มึง
ไหนดู
ไม่ไม่ ลองเลี้ยวดูถือว่า
ไหนไหนลองลองขึ้นข้อมือเท่ไหม
นี่ไม่ว่า
ได้ไหม มองกับเจ้าไปเนี่ย
โอ้ดีไซน์ได้สวยมาก
โอ้ย นี่สิยกไหวบ่เซียน
นะ
มันสิยกไหวบ่แบบ
ตัวแรกมันเป็นคาบูแต่ตัวนี้เป็นกองนี้ก็จะมีกองมีสายไฟอะไรค่อนข้างจะ ยังไม่เรียบร้อยดี
ฝีมือคนไทย
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ไปไหนหมดอะ
นี่บ่ได้หรอกเอ้ย
เฮ้ยอะไร
ไฟช็อต
ฮะไฟช็อตเหรอ
ตกใจหมด พี่ต้องถอดแบตพวกแบตออกก่อน
ไฟช็อต เดี๋ยวมา
เพราะว่ารถแกยังไม่เรียบร้อย
เครื่องคันนี้เลยใช่ไหมเครื่องโอ้
ใช่ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นรถอะไรพี่
เอา ลงทุนไป
รถเก๋งรุ่นอะไรเนี่ย
ตัวนี้ก็โตต้าสามห่วงนะ
คูโบต้า
อืม
โตโยต้า
โตโยต้า
ต้า
โตโยต้า
อ่าดูโชค
ก็เด้งดีเลยว่ะ
ฮะเออนิ่มเนาะ
เนี่ยดูดูดูโชคของเขานะ
ฮะ ทำไมนิ่มดีเด็ด
พี่แต่โชคหลังไม่มีใช่ไหม
นี่นี่นี่มันมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ส่วน
เนี่ยสปริง
แต่ตัวหลังนี่นี่ไม่มีโชคใช่ไหมพี่
ส่วนที่ทำมันเด้ง
ข้างหลังเป็นหลังแข่งครับ
อ๋อหลังแข็ง
เนี่ยข้างหน้า
ส่วนใหญ่รถที่มีน้ำหนักแล้วก็จะต้องเป็นหลังแข่งเพราะว่าเราจะให้มันเตี้ยได้สุดๆเวลา
โอ้
อืม
นั่งคล่องใช้เท้ายันแบบสบายๆ
อันนี้เวลาเวลาเราวิ่งไปเนี่ยหม้อน้ำมันจะเสี่ยงพวกไอ
มันจะต้องอย่างนี้นะพี่
ก็เดี๋ยวมันจะ
ไปโดนหินโดนอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันก็มันก็มีเปอร์เซ็นต์เราได้แต่ว่าเดี๋ยวจะทำฝาคงฝาครอบ
มันมี อืม อ๋อทำฝาครอบอีก
มันมีอีกหลายขั้นตอน
ฝาครอบเลสเนาะ
แต่ยังไม่เสร็จ
ข้างหน้าตะกร้าเลส
เอาจับแผนให้ดี
นะ
โอ้ไหนไหน เฮ้ยได้แล้วเขาได้
เอ้ยเอ้ย โอ้เอาแบบนี้เลยนะ
โอ
แหม้
จะได้
เฮ้ย
เอา
ไหน
หนักมากเลยอ่ะ
หนักไหม
หนักดิ
นะเบา
เบาเหรอ
สำหรับผมก็ว่ามันหนักแล้วมันคันใหญ่แล้ว
แต่ว่าไม่ไม่แกแกสร้างมาแบบสมดุลมากเลยเนาะ
องศาได้นะ น้ำหนัก
เราเราเรารู้ได้ไงว่าไอ้ข้างหน้าข้างหลังแล้วเครื่องวางเนี่ยเราคำนวณตรงไหน
ก็คำนวณเอาครับแหละ
ระยะสายตาเลยพี่ความคิดจากตัวเองล้วนๆเลย
ก็มันต้องใช้จากเครื่องมือช่างแล้วนะฮะมีประหลอดมีอะไร
เหรอ
เฮ้ยนิ่มป่ะเสร็จละ
อ๋อ
นิ่ม
โยกโยกวะ
ไม่ ไม่ใช่สร้างมาแบบ
ไม่ใช่ช่าง
อันนั้นนะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ด้วยนี่
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
มีมันมีตัวแท่นยิงยิงยิงเฟรมอะ
เพราะว่า มี มีเครื่อง อืม
ต้องได้ศูนย์ได้อะไรอยู่นะ
เออต้องได้ศูนย์หมดเลยว่าสร้างขึ้นมาเองครับ
ขึ้นแท่นยิง
ยากถ้าคนทำแบบธรรมดาแบบเราไปทำอ่ะ
ช่วงยึดของของ
นี่เกียร์เนาะ
เออ ชอบแต่เกียร์ออโต้นี่แหละ <laughs> เอาเวลาเราขับไปปุ๊บ ใส่เกียร์อ๋อออโต้มันก็เออ
ทีเดียวเหมือนรถยนต์เลยครับ
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไง
ไม่ต้อง
ใส่
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ไปเลย
ติดเครื่องเสร็จปั๊บกำเบรก
นี่ไง
กำเบรก
เหมือนรถยนต์เราต้องเหยียบเบรกก่อน
ปึ๊บดับเลย
เออ
ถอย
นี่เป็นไอ้บอก
ก็ระบบรถเก๋งหมดแหละอันนี้แต่ว่าใช้มือ
ใช่
เนาะใช้มือ
ขับสบายนะพี่เนาะผมว่า
คันเร่งนี่
<laughs>
วิ่งวิ่ง
เอ้าคัน
เบ็ดเสร็จ
สองร้อย
เร่งก็
แล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ได้นี่หว่า
เบ็ดเสร็จแล้วสองแสน
พี่เคยวิ่งประมาณร้อยสามสิบ
ไม่ทำสี
ร้อยสามสิบ
เนี่ย
อันนี้ลองขับแล้วครับ
ก็ตึงเลยใช่ไหม
อันนี้ยังคือคันแรก
อันนี้อันนี้อันนี้มีคนจองยังครับหรือยังไง
คันนี้ก็มีคนถามเยอะอยู่แต่ว่าคิดว่าไม่ขายเพราะว่ามันเป็นเครื่องมีทะเบียนชื่อพี่
เหรอ อ๋อมีทะเบียนอืมอืม
มันโอนไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าจะเอาตัวของรถไปยกเครื่องออกโอเค
เนี่ยถ้าไปแบบนี้มันจดทะเบียนได้ไหม
อ๋อ
จดไม่ได้อะ
จดไม่ได้
เออไม่ได้มันเป็นดัด
แต่ว่าหมายถึงว่า
รถ
แต่เครื่องมี
เครื่อง
ดัดแปลง
ทะเบียน
ที่มีทะเบียนรถเก๋งไง
อ่า
เออ
เอาไว้แสดงว่าเครื่องเราถูกต้องไม่ได้
จดไม่ได้เพราะว่าเครื่องตัวนี้
เออ
ไปลักใคร
มันมันเป็นล้อยางสี่เส้น ใช่ไหม
ก็หมายถึงว่าก็แค่ว่าเราไม่ได้ไปเอาเครื่องเซียนมา
ครับมันมันเป็นเครื่องของเรา
เอออันนี้เครื่องของตัวเองมีทะเบียน
เครื่องถูกกฎหมาย
แต่ถามว่าจะจดทะเบียนไม่ได้หรอ
มีอะไร
อ่าจดไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
แต่จดแล้วต้องใช้เงินเยอะอยู่
แต่ว่า
อืม
นะมลภาวะ
ครับ
วิศวะ
ใช่
อืม
ต้องรับรอง
ครับ
โอ้เยอะแยะ
อันนี้เราสร้างไว้
ทีนี้มันเป็นงานสร้างเอาไว้โชว์ครับ
ครับให้มันสวยงามเนาะ
งานโชว์งานโชว์
งาน handmade
อ๋อแบบว่าพี่ตักออกทริปออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ดูไฟก็รู้แล้ว
ใช่งานใหญ่พี่จะไป
แบบทำบุญแบบงานบุญลานคนนะครับ
อันเนี้ยคันนี้น่าจะสุดยอดแล้วครับแถวนี้
ไม่เอาเรื่องวะพี่
เรื่องนี้
เออ
ฝรั่งยังชอบฮะ
ถ้าได้
เนี่ยฝรั่งชอบใช่ฝรั่งเขาชอบแบบนี้แหละ
ฝรั่งชอบเยอะมาก ฝรั่งบอกว่า
พี่ ถ้าถ้าขายเนี่ยคันเท่าไหร่เนี่ยแบบเนี้ย
คันนี้คันนี้ต้องสองแสนกว่า
ตีราคาไม่ได้
สองแสนกว่า
สองแสนกว่า
ไม่ต่ำกว่าสองแสน
เพราะว่า ใช่สองแสนนี่ทุนสร้างสองแสน
อืม ถ้าสมมุติมีคนอยากได้นี่พี่ขายปะไม่ขาย
ขายเอาเครื่องออก
เอาเครื่องออก
ขายแต่เอาเครื่องออก
แล้วเราก็เอาขาเครื่อง
แล้วก็ modify ให้ใหม่
ใช่คือสามารถเอาเครื่องตัวนี้มาลงได้เลย
เออ
อ๋อถ้ามีเครื่องตัวเนี้ยยกลงได้เลย
เอาเอาเฉพาะเอาโครง
พูดถึงว่าเขาจะให้พี่ผลิตแบบขึ้นเลยอ่ะรับไหม
ได้ได้มีเครื่องมาก็ได้ แล้วก็โยที่งบประมาณน้อยก็เอาชุดหน้าเล็กหน่อย
อ่า
อืม
ล้อหลังเล็กหน่อย
อืม
จัดให้ได้
ไม่ได้ตามงบประมาณเนาะ
อันนี้ สามร้อยหกสิบก็เดี๋ยวนี้จะมีสองร้อยหก
เออ
ก็ราคาย่อมลงมา
ดูดูเบรกเหรอ
ข้างหลังก็แบบว่าสิบนิ้วครึ่งได้เนาะล้อแม็ก
สุดยอดเลยนะ
สิบนิ้วครึ่งก็ใส่ยางสองร้อยหกสิบ
ครับ
เส้นละเก้าพันบาท
อืม
ยางใหม่ แต่อันนี้แพง
มีแม็กวิวนะจ๊ะไม่ธรรมดานะจ๊ะแม็กวิวด้วย
อ่ะ สุดยอดแล้วครับ ดูท่อไอเสีย ดูท่อไอเสีย
เออมันออกทางนี้ด้วยเหรอ
วิวเลนมาดัดต่อ
มันออกกี่ข้างข้างนั้นออกไหม
ออกออกครับ
ออกออกออก
ออกสองข้าง
รอดไปฝั่งนู้นสอง
อ๋อ
เนี่ยถ้าได้ยินเสียงตอนนี้นะเสียงเราใจ
อันนี้มันพูดถึงมันดังไหมเวลาเราบิดแรงๆเนี่ย
ก็ดัง
เพราะว่ามันไม่มีท่อพักท่ออะไรเนาะ
ใช่
แบบจัดเต็มเลย
ดังเลย
<laughs>
chopper chopper มันต้องดัง
ต้องดังใช่ไหม
เป็นเอกลักษณ์ของเขา
นะ ใช่ใช่ก็หาเหล่มันเสียงไปนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมจะลงยังไงเนี่ย
<laughs> เอาเอาเอาใส่คืน
ตั้งครับพี่ใช่ไหม
อ่ะมีแต่ตั้งเหรอ
อู้ขาตั้งฝั่งนี้เหรอ
เอามี
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ขาตั้งโอ้
<laughs> นี่กระตั้งเอาไม่ล้มบ่เนี่ย
เออเดี๋ยวละ
ลงไหมพี่
วางเลยวางเลยครับ
เนี่ยระดับความสูงเขานิดเดียวเอง
โอ้ ไอเราก็หาแต่ขาตั้งฝั่งซ้ายมันไม่มีเว้ย
เราก็เห็นแต่ละเพจครับ
โอ้
มันไม่ดังอะแต่คน
มันไม่หนัก
ถ้าเราจับมันก็จับมันจับ
แต่พี่เข็นลงนี้ได้ไหมน่ะ
เออ
ทำมาพี่แก
มันเบรกอะไรยังไม่มีเลย
อ๋อเหรอไม่มีเบรกเหรอ
เบรกยังไม่มีไม่มี
<laughs> เออนู่นไหลไปเขาลงเขาทำไง
คันที่สองของพี่ที่ได้ผลิต
ใช่ใช่ครับ
คันแรกก็ไปอยู่
เชียงราย
เชียงราย
อันนี้กี่
ตามไปดูไหมเฮา
คันนี้กี่กี่วัน
โอ้ยอย่าว่าเลย
อะไรนะ
กี่เดือนถึงจะเสร็จสมบูรณ์ครับครับ
อันนี้นะ อันนี้
เดี๋ยวจะแวะมาใหม่
เริ่มสร้างยังไม่ถึงเดือน
ไม่ไม่ ถ้าเสร็จอะกี่ประมาณเอาเสร็จเลยอะสมบูรณ์
เอาเสร็จ เอาเสร็จสมบูรณ์เลยใช่ไหม
ครับ
เสร็จสมบูรณ์ก็เหลือ งานถังกับบังโคลน ก็ ไม่น่าจะเกินครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน เดี๋ยวครึ่งเดือนเรามาเยี่ยมเยียนใหม่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะวิ่งได้แล้วแค่ใส่ชุดเขาเขาก็วิ่งก่อน
อืม เสร็จแล้ว
อ่ะขอบคุณครับ
เอาพี่ขอฝากเบอร์โทรพี่หน่อย
เดี๋ยวให้เขารีวิวต่อเขา
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
สี่แปดเก้า
ครับ
ศูนย์เก้าห้าห้า
นี่ติดต่อมาได้ครับ
พี่ศักดิ์
อ่า
ครับชื่อพี่ศักดิ์
พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์